Betterverse นิเทศศาสตร์สร้างสรรค์สังคม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกาภากังโมทาน ชื่อเล่นชื่อเกรซ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนศึกษานารี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ หนูเป็นผู้เข้าร่วมในการคัดเลือกโครงการ iTalk iPerform ค่ะ Betterverse นิเทศสร้างสรรค์สังคมเนี่ยคืออะไร อย่างแรกที่เราต้องทราบก่อนนะคะ ก็คือนิเทศศาสตร์เนี่ยคืออะไรกันแน่ นิเทศศาสตร์นะคะ คือศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการแสดงที่เป็นสื่อกลางในการสื่อสาร สาระ ความคิด หรืออารมณ์ให้แก่ผู้ชมค่ะ ดังนั้น Betterverse นิเทศศาสตร์สร้างสรรค์สังคมนะคะ จึงเป็นแนวคิดที่ใช้ศาสตร์ด้านนิเทศศาสตร์ เพื่อสร้างสังคมให้ดีขึ้น ผ่านสื่อที่มีจรรยาบรรณและส่งผลเชิงบวกต่อสังคมนั่นเองค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่านิเทศศาสตร์เนี่ยอยู่รอบตัวของพวกเราเลยค่ะ บางทีเนี่ยพวกเราจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เช่น พิธีกรตามงานอีเวนต์ต่างๆนะคะ ดีเจวิทยุที่พวกเราฟังตอนเช้ากัน หรือแม้กระทั่งศิลปิน T-pop หรือ K-pop เนี่ย ในทีมงานของเบื้องหลังนะคะ เขาก็ต้องศึกษาด้านของนิเทศศาสตร์มาก่อนเช่นกัน ดังนั้นนิเทศศาสตร์นะคะ จึงค่อนข้างมีอิทธิพลต่อสังคมของเราในตอนนี้มากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ Betterverse นิเทศสร้างสรรค์สังคมเนี่ยจึงไม่ใช่แค่เครื่องมือส่งสาร แต่กลับเป็นพลังนะคะ ที่ทำให้สังคมของเราเนี่ยก้าวขึ้นไปข้างหน้าด้วยความคิดที่สร้างสรรค์และมีความหมายค่ะสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ